สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อั้น จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับสาหร่ายย่างกรอบรส original ตราโคคิรินะครับเดี๋ยวจะชิมกันนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงกันบ้างแต่ก่อนกินนะครับมีคำเตือนสำหรับผู้แพ้อาหารนะครับในนี้นะครับมีถั่วเหลืองนะจ๊ะใครที่แพ้ผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองก็หลีกเลี่ยงนะครับแล้วก็เขียนด้วยนะครับว่าบริโภคแต่น้อยและออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะครับดังนั้นของพวกนี้เรากินได้นะจ๊ะแต่ว่าอย่าลืมออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะครับในส่วนที่เป็นสาหร่ายนะครับเราได้สาหร่ายมานะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เครื่องปรุงรสมีอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ดูจ้าเฮ้ยโอเคนะ โอเคนี่ เออกลิ่นก็หอมนะโอเคนะครับโอเคคราวนี้ชิมรสชาติ อ่ะโอเคครับกินไปแล้วรสชาติได้เฮ้ยเขาบอกนะครับว่าเฮ้ยตัวนี้ค่อนข้างจะทำดีนะก็คือว่าเนี่ย สาหร่ายเข้าใหม่นะแล้วก็กรอบนะครับ แล้วคนจะถามนะพี่อั้นถ้าเกิดเทียบกับไอ้พวกสาหร่ายกรอบที่มันขายตามเซเว่นเป็นยังไงบ้าง ต่างนะจ๊ะคือตัวนี้นะครับ คุณดูนะครับการม้วนเนี่ยเขาจะม้วนแค่หนึ่งชั้นนะครับของสาหร่ายที่เซเว่นนะครับเขาจะม้วนอย่างเงี้ยนะครับคุณจะดูแบบไม่มันเพี้ยนมันดูบางๆเพราะเขาใช้แบบชั้นเดียวม้วนเนี่ยของสาหร่ายที่เซเว่นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนนะเขามักจะใช้สองม้วนหรือสามม้วนนะครับดังนั้นเนี่ยมันจะเรื่องความ กรอบที่ มากกว่านะครับแต่ว่าตัวนี้ก็แต่ว่ารสชาติก็ใกล้เคียงกันนะต่างกันแค่การม้วนนะครับนี่ก็เคียงม้วนแบบบาง ก็ ก็ของเซเว่นอ่ะ มันจะม้วนสองชั้นสามชั้นไงมันก็ได้ม้วนแบบหนานะครับมันก็ได้ความอร่อยที่แตกต่างกันนะไม่ใช่อะไร อร่อยกว่าไม่อร่อยกว่านะครับความอร่อยมันจะแตกต่างกันนะครับเพราะว่าไอ้เนี่ยเมื่อก่อนนะใครกินสาหร่ายย่างกรอบนะ มันก็แค่ชิ้นแผ่นชิ้นเดียวอ่ะจากนั้นนะครับเขาก็เริ่มให้มาเป็นพัฒนานะครับมาเป็นม้วน ม้วนแรกๆเนี่ยมันจะใช้แผ่นเดียวอย่างนี้แต่นะครับตามเซเว่นตามอะไรพวกนี้ไงเขามันเป็นแบบสมัยใหม่เขาก็แบบว่าเฮ้ยเพิ่มความสาหร่ายนะครับให้มันเป็นสองชั้นสามชั้นนะครับอันนี้ก็คือแบบว่าเฮ้ยก็ค่อนข้างจะกินสาหร่ายแบบ original นะครับในสมัยดั้งเดิมนะครับมันดั้งเดิมเมื่อก่อนเนี่ยเรากินกันอย่างนี้นะ แบบม้วนชั้นเดียวนะครับรอบเดียว เดี๋ยวนี้ ที่เป็นยุคใหม่มันสองรอบสามรอบนะครับเด็กบางคนอาจจะไม่ทันนะครับว่าเฮ้ยเรากินแบบเอ้ยหลายๆม้วนมาคุณกินกินนี่คนอาจจะบอกบางๆนะครับแต่ความจริงไม่ใช่นะครับไอเนี้ยมันใกล้เคียงกับ original ในช่วงแรกๆนะครับเพราะ original แรกๆเนี่ยเฮ้ยเขาทำแบบม้วนเดียวนะครับก็ได้รสชาติอีกแบบหนึ่งครับที่บางกรอบแล้วก็ส่วนในรสของสาหร่ายก็ค่อนข้างจะดีก็คือว่าเฮ้ยเนี่ยกรอบอยู่มาใช้สาหร่ายเก่า อืม แล้วความบางแบบเป็น original อ่ะพูดตรงนะถ้าเกิดใครทานนะครับในยุคแรกๆอ่ะเฮ้ยมันจะบางกรอบอย่างนี้แหละแต่ในยุคใหม่ที่ไปกินตามพวกอะไรเซเว่นหรือยี่ห้ออื่นเนี่ยมันจะกรอบมากขึ้นเพราะเขาพันสองสามชั้นเออเฮ้ยนี่ก็ได้แบบรสชาติที่นึกถึงสมัยก่อนนะครับใช้ได้ใช้ได้โอเคครับไปจบการรีวิวคลิปนี้เป็นเพียงเท่านี้นะครับชอบฝากกดแชร์ด้วยนะครับเริ่มใครอยากจะสนับสนุนพี่อั้นนะจ๊ะมีช่องทางธนาคารออมสินขึ้นอยู่นะครับก็กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า